สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับกระผมสิบเอกกรกฤษสุวรรณเพชร และวันนี้ครับกิจกรรมจิตอาสาพาชม ผมอยู่ที่วัดป่าเลไลจังหวัดกาญจนบุรีครับ ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ วัดป่าเลไลจังหวัดกาญจนบุรี หลายท่านอาจจะรู้จักวัดป่าเลไลของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แต่หลายท่านอาจจะไม่ทราบว่ากาญจนบุรีเองก็มีวัดป่าเลไลเช่นเดียวกัน ผมอยู่ที่นี่แล้วครับ อยู่ที่ตำบลลาดหญ้าอำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีครับ วัดป่าเลไลแห่งนี้มีความสำคัญอย่างไร มีประวัติอย่างไร และน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปรับชมพร้อมกัน อย่าลืมท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ให้กับเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานด้วยนะครับ ไปชมวัดป่าเลไลกาญจนบุรีพร้อมกันครับ
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี้
อาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหน สมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สามัคคี ปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ดี
อาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ทุกชาติทุกศาสนา ร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชน
จากจุดเมื่อสักครู่ที่เป็นสถานที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธรูปปางป่าเลไลนะครับ บริเวณนั้นคือมณฑปนะครับ ซึ่งถัดจากมณฑปมานะ เป็นสิ่งปลูกสร้างทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ นั่นคือวิหารโบราณนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ พร้อมกับฟังเรื่องของลักษณะโครงสร้างและความเป็นมาของวิหารแห่งนี้นะครับ ไปชมพร้อมกัน ซึ่งภายในอาคารวิหารแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะสังเกตนะครับว่าหลังคามันดูเหมือนมีความทันสมัยนะครับ ซึ่งหลังคานี้เป็นสิ่งปลูกสร้างที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ว่า ตรงผนังซึ่งก่อทึบทั้งสองฝั่งสามฝั่งนี้นะครับ เป็นอิฐเป็นของเก่าที่ก่อสร้างมาในสมัยครั้งนั้นนะครับ และด้านในนี้ก็จะมีองค์พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่หลายองค์เลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามานักท่องเที่ยวที่เข้ามาจะสักการะบูชานะครับ ข้างในนี้ก็มีบังแดดบังฝนให้ แล้วก็มีพระพุทธรูป รวมถึงการบริจาคค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดด้วยนะครับ
พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ซึ่งสถานที่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ ถัดจากวิหารก็คือองค์เจดีย์ด้านหลังนี้นะครับ ซึ่ง องค์เจดีย์องค์นี้เนี่ยท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าเป็นเจดีย์จริงๆหรือเปล่าทำไมรูปร่างลักษณะดูแปลกตาไปนะครับ ก็คือเจดีย์แห่งนี้เนี่ย เป็นสิ่งปลูกสร้างเก่านะครับ บริเวณยอดเนี่ยได้เกิดการพังทลายลงมาแล้วนะครับ ก็จะเหลือส่วนนี้ที่ได้เห็นอยู่เป็น ที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งฐานของเจดีย์นั้นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ และก่อด้วย ทรงเจดีย์ขึ้นมาด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกันเลยดีกว่าครับ ในส่วนนี้คือส่วนของฐานซึ่งมีการชำรุดแล้วก็พังทลายลงมาด้วยนะครับ ซึ่งโบราณสถานหรือโบราณวัตถุหลายชิ้นนะครับ เนื่องจากผ่านกาลเวลาที่ยาวนาน แล้วก็ มีการผุพังไปตามเวลาตามธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นการเยี่ยมชมหรือว่าการมาดูสถานที่โบราณแห่งนี้ หรือในที่อื่นๆนะครับ สิ่งที่เราต้องระมัดระวังคือเรื่องของ การ ชำรุดผุพังนะครับ ซึ่ง เรารับชมได้ห่างๆนะครับ และ ในอนาคตนะครับ ก็อาจจะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ให้เป็นวัตถุที่สมบูรณ์เช่นเดิม แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ให้กับท่านผู้ชม แล้วก็นักท่องเที่ยวไปอีกนานนะครับ
สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจ
นอกจากบริเวณวัดป่าเลไลจังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีโบราณสถานอีก 3 แห่งด้วยกันนะครับ ซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อว่าวัดแม่ไม้เหนือนะครับ ซึ่งจะมีป้ายเป็นเหมือนป้ายบอกนะครับ เป็นการให้ข้อมูลแล้วก็เป็นการ เหมือนเป็นการ checkpoint นะครับว่า คุณมาถูกที่แล้วนะครับ ซึ่งนอกจากจะมีสถานที่อยู่ด้านหลังแล้วก็จะมีข้อมูลเป็นประวัติ โดยสังเขปนะครับ ให้กับท่านผู้ชมด้วย เดี๋ยวเราจะไปชมบริเวณโบราณสถานด้านในพร้อมๆกันนะครับ พร้อมกับฟังประวัติไปด้วยกันนะครับ โบราณสถานวัดแม่ไม้เหนือหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ประกอบด้วยวิหารอยู่ทางด้านหน้า และเจดีย์ทรงกลมเป็นฐานของวัดทางด้านหลัง โดยมีกำแพงแก้วล้อมรอบโบราณสถานทั้งหมดเอาไว้ ส่วนของฐานวิหารจากการขุดศึกษาทางโบราณคดีพบว่ามีการก่อสร้างทับซ้อนกันอย่างน้อยถึง2สมัย อีกทั้งยังพบเศษกระเบื้องดินเผา และตะปูโลหะสำหรับยึดโครงสร้างให้เข้าไว้ด้วยกัน สันนิษฐานได้ว่าวิหารวัดแม่ไม้เหนือแห่งนี้ ก่ออิฐถือปูนมีหลังคาเป็นเครื่อง ไม้มุงด้วยกระเบื้องดินเผา โดยสถานที่แห่งนี้นะครับกรมศิลปากรเคยมาขุดศึกษาทางโบราณคดีครั้งแรกเมื่อปี 2533 และได้ร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีในการอนุรักษ์และพัฒนาอีกครั้งในปี 2552 นะครับ
โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้อง
จากจุดนู้นนะครับ วัดแม่ไม้เหนือนะครับ มาสู่บริเวณนี้ครับใกล้เคียงกันคือวัดแม่ไม้ใต้นะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็อยู่ห่างจากบริเวณวัดแม่ไม้เหนือมาไม่ไกลมากนะครับ สามารถมองเห็นได้ในระยะสายตา ซึ่งเช่นเดียวกันครับมีประวัติ ทำป้ายเขียนไว้นะครับ แล้วก็ ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ให้สำหรับนักท่องเที่ยวหรือท่านผู้ชมที่อยากจะมาเยี่ยมชมได้อ่านก่อน และได้เข้าไปดูบริเวณภายในนะครับ เมื่ออ่านประวัติเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปด้านในพร้อมกันเลยครับ
โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้อง
บริเวณของวัดแม่ไม้ใต้นะครับ จากที่เห็นด้านหลังนะครับ ก็จะมีโบราณสถานอยู่หลายจุดหลายส่วนด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ ซึ่งบริเวณวัดแม่ไม้ใต้แห่งนี้ เป็นบริเวณหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับมีกำแพงแก้วลายล้อมโบราณสถานทั้งหมดไว้เช่นเดียวกัน ประกอบด้วยเจดีย์รายหรือเจดีย์ บริวาร2องค์นะครับหันหน้า ปัจจุบันเหลือเพียงเฉพาะส่วนฐาน จากการผุพังตามกาลเวลานะครับ ถัดเข้าไปก็จะเป็นฐานเจดีย์ ทรงปรางขนาดเล็ก และวิหารเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าโดยพบว่าฐานวิหารมีการก่อสร้างทับซ้อนกันอย่างน้อยถึง2สมัยนะครับ ซึ่งสมัยหลังพบว่ามีการทำฐานวิหารแอ่นโค้งคล้ายกับท้องสำเภา ซึ่งเป็นสิ่งที่นิยมก่อสร้างและทำกันในช่วงสมัยอยุธยาตอนปลาย โดยด้านข้างทิศเหนือมีฐานเจดีย์รายทรงกลม ด้านหลังวิหารก็จะมีเจดีย์ทรงกลมแล้วก็เจดีย์ ย่อมุมไม้ ขนาดเล็กอยู่บริเวณด้านทางทิศเหนือนะครับเช่นเดียวกันครับสถานที่แห่งนี้กรมศิลปากรได้เข้ามาทำการศึกษา ในปี 2533 และร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีในการดำเนินการอนุรักษ์และพัฒนาอีกครั้งหนึ่งในปี 2552 เช่นเดียวกันครับ
เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชนประชาชนร่วมมือร่วมใจ สร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคี
จากที่ได้กล่าวไปบริเวณวัดป่าเลไลนะครับว่าอยู่บริเวณห่างจากวัด ขุนแผน 500 เมตรนะครับหลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าวัดขุนแผนอยู่ตรงไหนมีอยู่ในประวัติศาสตร์หรืออยู่ในแผนที่ด้วยหรือเปล่าใช่ครับบริเวณนี้นะครับคือโบราณสถานวัดขุนแผนนะครับจากที่เราเห็นด้านหลังนี้ก็จะ รู้ได้เลยนะครับว่าเป็นสถานที่ซึ่ง มีความสวยงามแล้วก็ ดูวิจิตรและเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ ยังคงเหลืออยู่นะครับจาก อดีตซึ่งมีขนาดที่ใหญ่นะครับพอๆกับจากวัดป่าเลไลเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ และเช่นเคยครับบริเวณนี้ก็จะมีป้ายตั้งไว้นะครับเพื่อเป็นแหล่งความรู้ให้กับนักท่องเที่ยวและท่านผู้ชมที่อยากจะมาเยี่ยมชมนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมบริเวณของโบราณสถานวัดขุนแผนใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่คือบริเวณใกล้ๆของโบราณสถานวัดขุนแผนนะครับ ซึ่งประกอบด้วยอุโบสถอยู่ทางด้านหน้าและเจดีย์รายหรือเจดีย์บริวารสิ่งก่อสร้างอื่นๆก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าก็จะรายล้อมไปด้วยกำแพงแก้วครับ โบราณสถานแห่งนี้มีเจดีย์ทรงปรางเป็นองค์ประธานของวัดอยู่ด้านหลังและก็มีแนวกำแพงแก้วนะครับกั้นแบ่งส่วนแยกพื้นที่ออกมาต่างหากด้วย โดยปางประธานนะครับจะยังคง ปรากฏ สร้างมุมตรงกลางขนาดใหญ่ ขนาบด้วยมุมขนาดเล็กอย่างที่เป็นสิ่งนิยมสร้างกันในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะครับ แต่ว่าปรางวัดขุนแผนเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่ามากนะครับ สันนิษฐานกันว่าน่าจะถูกสร้างขึ้นช่วงสมัยอยุธยาตอนกลางนะครับ หรือว่า ช่วงราวพุทธศตวรรษที่ 21 หรืออาจจะก่อนหน้านั้นเล็กน้อยนะครับ พร้อมๆกับการเกิดขึ้นของเมืองกาญจนบุรีเก่าในฐานะวัดศูนย์กลางของชุมชนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่ากรมศิลปากรก็เข้ามาศึกษาที่นี่นะครับ ก่อนในปี 2532 นะครับ และก็ได้ร่วมบูรณาการกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีในการอนุรักษ์และพัฒนาอีกครั้งในปี 2552 จนเป็นสิ่งปลูกสร้างโบราณสถานที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ
ชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
อาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่
้
จากสถานที่ที่ท่านผู้ชมได้เห็นทั้งหมด 4 ที่ด้วยกันนะครับ ทั้งวัดป่าเลไล วัดแม่ไม้เหนือ วัดแม่ไม้ใต้ และ วัดขุนแผนนะครับ จะสังเกตนะครับว่าเป็นวัดที่มี เรื่องราวของ ตำนานรวมถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของ ตัวเมืองกาญจนบุรีเก่าด้วยนะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ ว่าการจนบุรีนั้นมีสิ่งที่น่าสนใจนอกเหนือจากเรื่องของสงครามโลกครั้งที่ 2 และทางรถไฟสายมรณะนะครับ สำหรับคนที่ชอบสายประวัติศาสตร์ลึกๆ อาจจะมาที่ลาดหญ้าแห่งนี้เพื่อมาศึกษามาเยี่ยมชมสถานที่โบราณแห่งนี้ เพื่อ นำไปศึกษาต่อในอนาคตนะครับ โดยบริเวณแห่งนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลลาดหญ้าอำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สำหรับใครที่จะเดินทางมานะครับ เดินทางจากตัวเมืองมาได้เพียงประมาณ 20-30 นาทีเท่านั้นเองนะครับ และน้องๆนักศึกษาวิชาทหารนะครับ ที่เคยมาฝึกที่เขาชนไก่ เชื่อว่าหลายคนนะครับ อาจจะเคยนั่งรถผ่านนะครับ ก็คือบริเวณนี้ใกล้ๆกับทางเข้าของเขาชนไก่นะครับ ซึ่งจะถึงก่อนเขาชนไก่ประมาณ ไม่ถึง 1 กิโลเมตรนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ อยากจะให้มีพี่ๆจากโรงเรียนจิตอาสา พาไปเยี่ยมชมสถานที่สำคัญ มามีการให้ความรู้หรือการทำกิจกรรมจิตอาสาต่างๆนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่สายด่วนจิตอาสา 1510 หรือที่เพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับ วันนี้ครับเวลาของเราหมดลงแล้วครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า กับกิจกรรมจิตอาสา ซึ่งเราจะไปทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่และอย่างไร อย่าลืมทุกท่านกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการติดตามคอนเทนต์ดีๆจากเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานด้วยนะครับกับผมสิบเอกกรกฤษสุวรรณเพชรขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ